สวัสดีค่ะ พบกับเราสองสาว Celloxpurify กับกิจกรรม
Cellox Purify Take Photo Go Lucky เย่
Photo Go Lucky ค่ะ เราก็เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
กับของรางวัลที่หลายคนรอคอย
ถูกต้อง
คุณอุ้ยดูดูจากชุด
โอ้ยชุดพร้อมมากดิฉันก็พร้อมพร้อมกันนะคะ
พร้อมมากเลยค่ะ พร้อมเลยเนาะ อากาศหนาวอะไรอย่างงี้ไปแบบฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่แล้วไปหาพี่มิกกี้เมาส์
รู้สึกเราสองคนจะเพ้อเจ้อและและฝันเฟื่องไปมากเพราะเรายังไงก็หมดสิทธิ์และทีมงานทุกคนหมดสิทธิ์นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
หลายคนก็คงอยากรู้ว่าเป็นใคร
ถูก ใช่แล้ว
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมสนุกกับเราที่ส่งภาพความประทับใจกับกระดาษทิชชู่ Cellox เข้ามากับเรานะคะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนหมดจากกิจกรรมนี้ มีอีกแน่นอน
ถูกเตรียมเตรียมพบกับกิจกรรม
ใช่แต่ของรางวัลอะไรยังไงก็ยังไม่รู้
ใช่
ก็น่าสนใจอีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
อ่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอกันอยู่เนาะว่าใครจะได้บ้าง
ว่า ใช่ลุ้นกันอยู่
หลังจากที่แบบว่า iPad ออกไปเนี่ย iPad Air ออกไปเนี่ย คนก็ส่งเข้ามากันเยอะ เพราะว่าน่าจะอยากได้เนาะอยากได้รางวัลอืม
ถูก แล้ววันนี้เป็นรางวัลใหญ่มากๆเลยนะคะที่เราจะพาคุณไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นวันที่วันสุดท้ายที่เราส่งความสุขกันแบบว่าบิ๊กบึ้มอืม
ใช่แล้ว ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะคะ คุณปุ้ยอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ
เอาเลยค่ะคุณอุ้ย เนาะเราเริ่มกันเลย
หนึ่งในนั้นนะคะจะเป็นใคร
มีหนึ่งคนเท่านั้น
หนึ่งคนเท่านั้นและจะอยู่จังหวัดอะไรของประเทศไทย วู้
ใครเอ่ยอุ้ยอุ้ยร่วงเลย
โทษโทษค่ะโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ๊ยมือไม้สั่น
มือไม้สั่นเลยนะคะแต่ไม่มีไม่มีตัวเองนะ
มือไม้สั่น ไม่มีตัวเองนะคะ
อ่ะ
ส่งมอบส่งมอบ
ใครใคร
ตัวแรกเป็น
กอไก่
กอไก่
อ่ะ กอไก่หรือเปล่า
จังหวัด
จังหวัดก็กอไก่
กอไก่กระบี่
กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
อ้าวกรุงเทพเออใช่บอกแล้ว
โอเค
นามสกุลก็กอไก่ค่ะ
กอไก่ตองกอเลยนะจ๊ะ
คุณหรือเปล่าอ่ะเราเฉลยกันเลยดีกว่าเป็นคุณกัญญาวีกุลมาค่ะ
โอเค
ถ้าอ่านนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยแต่ว่า
อื ม
นั่นแหละ
นะจ๊ะ มาจากกรุงเทพมหานครนี่เอง
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วย
รามอินทราคันนายาวค่ะ
เย
เย้
โห้ย รับรางวัลใหญ่กับเราไปเลยนะจ๊ะ
อิจฉา
อิจฉาด้วย อย่าลืมเอามิกกี้มาฝากนะคะ
ใช่ ถ่ายภาพสวยๆมาฝากเราด้วยนะคะ เพราะเราอยากไปเราเตรียมพร้อมกันมาก
ใช่แล้ว
คือแบบว่า
ถูกต้อง
ขอให้เตรียมพร้อมไว้ก่อนแต่รู้รู้ว่าไม่ได้ไป
ใช่ <laughs> นะคะโอเค
อ่ะ ก็ยินดีด้วยรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็ขอมอบความสุขแต่เพียงเท่านี้กับกิจกรรม Take Photo Go Lucky
ใช่แล้ว
ไม่แน่อาจจะได้เจอเราสองคนใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย